เพิ่งเข้าใจคนคลั่งรักเป็นอย่างไรเมื่อมาเห็นคู่นี้ตรงตงเดอะสตาร์และสาวเบส เพราะตั้งแต่เปิดตัวความหวานของทั้งคู่ก็ไม่มีแผ่วเลย ล่าสุดตงตงอัพสตอรี่ที่สาวเบสกำลังโชว์ลูกอ้อนหลังถูกน้องหมากัดตรงมือ อ้อนเสร็จไม่พอแถมยังฝากละครวันทอง2ตอนสุดท้าย ผลงานชิ้นเอกล่าสุดของตงตงผ่านสตอรี่ด้วย พร้อมกับการอวยคุณแฟนจนตงตงเสียอาการหนักมาก ทั้งอ้อนเก่งอวยเก่งขนาดนี้ตงตงไม่คลั่งรักก็บ้าแล้วปะสาวเบส
ทำอะไรครับ
คนเขารู้กันหมดเลย
รู้ว่า
ว่าหนูโดนหมากัดไง
อืม
มันก็เลยเป็นแผล พี่สงสารหนูไหมคะที่หนูโดนหมากัด
สงสารสิครับ ฝากละครพี่หน่อยเร็ว
คืนนี้อย่าลืมดูนะคะ วันทอง2ตอนสุดท้ายนะคะ 2 ทุ่มนะคะ เปิดช่องวัน31นะคะ อย่าลืมดูพายงามนะคะ หล่อน่ารัก เล่นก็ดี
อะไรอีก
ฮะ
อะไรอีก
เขาน่ารักมาก แล้วเขาก็หล่อ แล้วเขาก็เล่นดีมากๆ ภูมิใจมากเลย
<laughs> อืม
<laughs> พอแล้ว